เราสามคนขึ้นไปบนภูพระด้วยกันเจ้าดำขนหม้อกับเตาไปด้วยจนได้ยินเสียงกระทบกันโชงช่างท้ายรถตลอดเวลาขณะรถกระดอนขึ้นลงตามผิวขรุขระของทางสายนั้น ถนนข้างหน้าว่างเปล่าภาพรถเมล์ที่ลอยด้วยแรงระเบิดยังติดตาอยู่ผมจึงแนะขึ้นว่าจอดนอนข้างทางดีกว่าไหมทำไมล่ะเนควินที่ทำหน้าที่คนขับถามให้รถคันอื่นไปก่อนหากมีระเบิดฝังไว้มันจะได้เจอก่อนเราไงเอ๊ะธนาพูดเข้าทีเว้ยเจ้าดำสนับสนุนเราได้จอดรถพักกันอยู่ริมทางจนค่ำก็ไม่เห็นรถใครผ่านมาสักคันเจ้าโบโบจึงจัดแจงหุงหาอาหาร ค้างมันที่นี่เหรอวะอย่าให้หัวหน้ารู้กันแล้วกันเนควินบอกขณะที่นอนพักเนควินก็ชวนคุยว่าหรืออย่าไปสนิทสนมพวกเรามากนักนะทำไมหัวหน้าเราไม่ชอบล่ามเก่าที่ออกก็เพราะเหตุนี้ไม่เห็นเข้าท่าเลยหรือรู้แม่คนอเมริกันโดนจับไปเพราะทหารเราแปรพักสิบหกคนแล้วคงไปทำระยำเข้าอะสิไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่รู้แน่ว่าฝ่ายไหนเป็นมิตรแต่อัวอ่านออกเว้ยคนเอเชียด้วยกันไปนอนเถอะโบโบพูดตัดบท หลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้มารู้สึกตัวเมื่อเนควินปลุก รถผ่านไปคันหนึ่งแล้วเจ้าโบโบดิ้นขลุกขลักในถุงนอนตอนผมเอามือฝรั่งเขี่ยออกไม่ได้มันบอกเป็นไงวะซิปเจ้ากรรมเนี่ยสิอีแบบนี้ผมเคยโดนมาเหมือนกันตั้งแต่นั้นมาเวลานอนในถุงต้องเอาดาบปลายปืนคาบายที่ลับคมกริบเข้าไปไว้ด้วยเสมอพอซิปทรยศก็ตัดถุงออกได้เลย เมื่อช่วยเจ้าดำออกมาได้ก็เก็บข้าวเก็บของโยนขึ้นรถแล้วบึ่งตามเสียงรถยนต์คันที่นำหน้าไปแต่ผมยังสูบบุหรี่ไม่ทันหมดมวนกลับได้ยินเสียงระเบิดตูมเบ้อเร่อเนควินจึงขับรถออกจากที่จอดเพื่อพาพวกเราตามไปดูเหตุการณ์ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือ ยี เอ็ม ซี สิบล้อของทหารลาวที่แล่นผ่านไปเมื่อสักครู่กลิ้งอยู่ข้างทางในสภาพแหลกไม่มีชิ้นดีเนควินหยุดรถใกล้ๆแล้วบอกทำไปลงไปดูสักหน่อยเพื่ออะไรวะเจ้าดำสงสัยไอ้โง่ก็รอให้คันอื่นเลยผ่านไปก่อนสิวะ ด้วยวิธีฉลาดแกมโกงแบบนี้เราจึงมาถึงภูพระด้วยความปลอดภัยภูมิประเทศแถบนั้นเป็นเขาสูงเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่แต่ถูกกระสุนยับเยินแสดงว่าแต่ก่อนคงมีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วง ที่นี่ทหารฝ่ายเราตั้งปืนใหญ่ตามดอยสูง สี่ห้า แห่งเนควินจอดรถที่หน้าเต็นท์ตีนเขาแล้วบอกจากนี้เราเดินไปไกลไหมถึงไหนวะผมถามก็หินเหิบเลยตั้งยี่สิบกิโลเชียวนะเว้ยดีกว่าเสี่ยงขับรถทับระเบิดนะเว้ยเมื่อเดินไปเหยียบมันเข้าล่ะผมยังไม่วายสงสัยทุ่นมันจะระเบิดได้เพราะน้ำหนักรถทับชนวนคนเหยียบไม่เป็นไรหาอะไรกินกันก่อนเถอะวะผมแนะนำเพราะชักหิวตังหงิดตังหงิดหนทางไกลไปกินเอาข้างหน้าเนควินผู้เคยฝึกเรนเจอร์มาแล้วตัดบทแต่ผมโวยวายกองทัพเดินด้วยท้องนะเว้ยธนาเขาพูดถูกนะโบโบสนับสนุนแล้วงัดเครื่องกระป๋องออกมาเปิดพวกเรนเจอร์นี่มันทรหดจริงๆทั้งที่ไม่ได้กินอะไรเลยแต่เดินก้าวยาวเร็วจนผมตามแทบไม่ทันเจ้าดำรั้งท้ายหายใจฟืดฟาดราวกับควายเหนื่อย เราเดินขึ้นเขาลงห้วยมาได้ครึ่งวันจนรู้สึกว่าเอ็นในตัวจะขาดซะให้ได้ผมจึงร้องบอกเนควิน พักก่อนเถอะเว้ย มันหยุดรอกระทั่งผมลากขาไปนั่งลงบนขอนไม้ข้างทางแล้วเปิดกระติกน้ำดื่มเสียหลายอึกจนท้องกลาง ยิ่งกินยิ่งอ่อนแรงนะเนควินเตือนวันพรุ่งนี้ค่อยบอกสิวะแดกเข้าไปขนาดนี้แล้วเจ้าดำปืนลากสังขารมาทิ้งตัวลงนั่งกลางดินโอ้ยกูจะเป็นลมก็ตายซะเนควินถมน้ำลายปลึดแล้วจุดบุหรี่สูบผมรู้สึกปวดท้องฉี่ขึ้นมาจึงลุกขึ้นจะเดินเข้าป่าข้างทางเนควินร้องห้ามเสียงลั่นอย่าเดินเข้าไปเถอะนะทำไมเล่าหรือรู้ไหมในนั้นมีอะไรบ้านอัวไม่ได้อยู่แถวนี้นี่หว่าจะไปรู้ได้ไงเขาฝังเอ็มกระตอไว้ตลอดทางผมเย็นวาบไปทั้งตัวเพราะรู้ว่าเอ็มกระตอคือระเบิดพลาสติกกลมๆขนาดก้นถ้วยแก้วหนานิ้วเดียวใช้ฝังให้คนเหยียบถึงไม่ตายก็ตีนด้วนชาวเมืองนี้ไปตัดไม้ในป่าโดนมานักต่อนักแล้ว จากภูพระไปถึงหินเหิบฝ่ายเราฝังไว้ เก้าแสนหกหมื่น ลูกเนควินสาธยายต่อเราไม่ได้ทำแผนที่ไว้ซะด้วยทั้งสองข้างทางเนี่ยเหรอเนควินพยักหน้าใช่ เก้าแสนหกหมื่น ลูกเชียวนะเว้ยพวกทหารเราเมาเหล้าเดินเข้าไปเยี่ยวข้างทางไม่ถึงห้าก้าวยังตีนด้วนเลยผมปล่อยก๊อกมันกลางถนนนั่นเองหลังจากได้ฟังครูใหญ่เราก็เดินทางต่อกระทั่งบ่ายจัดจึงถึงหินเหิบที่เป็นตลิ่งสูงชันอยู่ริมแม่น้ำสะพานเชื่อมกลางถูกทำลายเห็นแต่ถนนขาดอยู่สองฟากข้างทหารฝ่ายเราประมาณสองกองร้อยขุดหลุมคลุมด้วยเต็นท์ผืนใหญ่อยู่ทางซ้ายมือของถนนส่วนทางขวาก็เป็นเนินสูงมีกระท่อมสองสามหลังและหลุมปืนครกขนาดหนึ่งร้อยหกสิบสองกระบอกเนควินพาขึ้นเนินปืนใหญ่แล้วโยนข้าวของที่ติดตัวมาลงบนแคร่หน้ากระท่อมหลังหนึ่งเอาแต่ปืนติดตัวไปเว้ยขึ้นดอยเก้าแปดสองกูตายดีกว่าโบโบครวนเขาลูกที่ว่าอยู่ถัดจากเนินปืนใหญ่ไปหน่อยเดียวแต่สูงและชันที่สุดในแถบนี้จนผมเห็นแล้วท้อใจต้องถามว่าขึ้นไปหาอะไรวะที่สำหรับตรวจการหน้าวันอื่นไม่ดีเหรอเดี๋ยวนี้แหละเราย้อนกลับภูพระทางสันเขาเอามึงไหวกูก็ไหวผมแผดเสียงออกมาด้วยภาษาไทยทั้งแท่ง การเดินช่วงต่อไปยิ่งลำบากเพราะเขาชันมากบางตอนต้องไต่พระองค์ขึ้นเมื่อมาถึงยอดเขาก็พบทหารฝ่ายเราตั้งอยู่หนึ่งกองร้อยพร้อมด้วยปืนจุดห้าศูนย์ต่อสู้อากาศยานสองกระบอกร้อยโทลาวคนหนึ่งเดินเข้ามาต้อนรับ มีธุระอะไรครับพอแจ้งความประสงค์ให้ทราบเขาก็บอกบนนี้เหมาะครับเห็นได้ทั่วครับธนาถามดูสิติดต่อสื่อสารกันยังไงวะเนควินเอ่ยเมื่อผมถามก็ได้รับคำตอบว่าเราใช้โทรศัพท์สนามถึงกันตลอดกระทั่งโพนฮงครับเนควินได้ฟังแล้วพยักหน้าก่อนจะขอโทรศัพท์สนามเครื่องนี้หมุนแล้วมันติดไปทั่วทุกแห่งจนต้องบอกให้คนอื่นวางหูเสียก่อนจึงจะพูดกับคนที่เราต้องการได้ เขาพูดกับกริฟฟิธอยู่เป็นนานแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องเพราะใส่โค้ดหลายชั้นครั้นเสร็จแล้วก็ชวนกลับมาตามสันเขาจนถึงภูพระเราพากันขึ้นรถที่จอดทิ้งไว้เนควินขับย้อนขึ้นไปตามทางเก่าเมื่อเช้านี้ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจจนต้องถามไปไหนวะเนี่ยหินเหิบสิผมเกาหัวแกลกแล้วตอนแรกทำไมไม่เอารถไปเดินสำรวจทางเพื่อความปลอดภัยจะไปทำไมอีกเนควินสบตากับไอ้ดำอย่างมีเลศในก่อนตอบพรุ่งนี้ลือก็รู้เอง เมื่อเราถึงหินเหิบก็ได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีจากร้อยเอกทมผู้บังคับกองร้อยทหารลาวเขาจัดให้พวกเราพักในกระท่อมหลังคามุงแฝกข้างหน่วยปืนครกสนามพอรุ่งเช้าเนควินกับโบโบก็ช่วยกันค้นหาตำบลหนึ่งในแผนที่เมื่อพบแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัดอย่างละเอียดเพื่อหาระยะห่างจากหินเหิบไปยังตำบลนั้นผมอดรนทนไม่ไหวเพราะอยากรู้จนต้องถามทำอะไรกันวะ ยิงปืนครกเนวินตอบโดยไม่เงยหน้าไปที่ไหนโบโบชี้จุดจุดหนึ่งบนแผนที่ฉบับนั้นทำให้ผมสะดุ้งโหยงร้องลั่นเฮ้ยนั่นมันเขตฝ่ายเรานะเนควินแบมือพร้อมยักไหล่เหมือนคาวบอยในหนังก็ใช่นะสิแต่เดี๋ยวนี้ข้าศึกเขายึดครองหมดแล้วกิฟฟิตเพิ่งบอกว่าทางโทรศัพท์เมื่อวานนี้เอง ผมพยักหน้าเอางั้นก็ว่ากันตามสบาย โบโบและเนควินออกจากกระท่อมตรงดิ่งไปยังหน่วยปืนครกผมตามติดมึงบรรจุกูยิงเนควินบอกโบโบ Yes sir ต่อจากนั้นไม่นานเสียงปืนครกก็คำรามกึกก้องติดกันหลายนัดร้อยเอกทมวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาตะโกนลั่น เฮ้ยอะไรกันวะ ยิงปืนครกเนควินตอบหน้าตาเฉยโดยผ่านผมที่เป็นล่ามหยุดก่อนผู้กองทหารลาวห้ามยังไม่ได้ขออนุญาตจากคอมมังดัง โบโบวางลูกปืนลงกับพื้นแล้วผิวปากหวือก่อนบ่น God damn เนควินหันหลังเดินกลับเข้ากระท่อมขนเครื่องนอนและข้าวของต่างๆไปขึ้นรถจี๊ปเฮ้ยพวกเรากลับเขาสั่งผมกับไอ้ดำโดดขึ้นนั่งแล้วรถจี๊ปก็เคลื่อนออกอย่างรวดเร็วทิ้งร้อยเอกถมให้ยืนงงงวยอยู่คนเดียวทำไมเล่นกันอย่างนี้วะผมถาม <laughs> เนควินหัวเราะกากนี่แหละกลยุทธ์กวนผึ้งให้แตกรัง รถวิ่งมาได้ไม่ถึงกิโลก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนใหญ่ปลิวมาตกที่กองร้อยหินเหิบของร้อยเอกถมดังสนั่นหวั่นไหวโบโบแยกเขี้ยวเห็นฟันขาวขณะเอ่ย มันตอบโต้เร็วดีจังวะหรือหมายถึงข้าศึกเหรอผมซักก็จะอะไรซะอีกเล่าได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาวะไม่จำเป็นต้องรู้นะเนควินตัดบทเพราะรัฐบาลอเมริกันจ้างหรือเป็นล่ามเท่านั้น สามวันต่อมาสถานการณ์ในโพนฮงเลวร้ายลงเป็นอันมากกล่าวคือสะพานข้ามแม่น้ำสี่ห้าแห่งซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมอันสำคัญติดต่อกับเวียงจันทร์ได้โดนข้าศึกลอบระเบิดขาดกระจุยหมดทำให้การขนอาหารสดมาป้อนชาวเมืองและทหารในโพนฮงต้องหยุดชะงักลงแต่กริฟฟิตกับพวกเราไม่เดือดร้อนเลยเพราะข้าวของเครื่องใช้และอาหารการกินนั้นถูกส่งมาทางเครื่องบินแม้กระทั่งน้ำแข็งที่หายากยิ่งหัวหน้าทีมก็สั่งมาจากเวียงจันทร์มาแช่เบียร์เย็นเจี๊ยบให้ได้ดื่มกันสบายคอ เย็นวันหนึ่งขณะที่กริฟฟิตเชิญผู้บังคับการทหารพลฮงและนายทหารชั้นสัญญาบัตรของเราหลายคนมากินเลี้ยงอวดความมั่งมีสีสุขของอเมริกันกริฟฟิตได้ลุกขึ้นประกาศโดยมีผมเป็นล่ามตามเคย ฟังทางนี้หน่อยอะไรกันวะพินโยที่ค่อนข้างจะเมาตะโกนภาษาไทยออกมาชัดแจ๋วกริฟฟิตฟังไม่รู้เรื่องจึงถามผม เขาพูดว่าไงผมดำน้ำทันที อวยพรให้รัฐบาลสหรัฐจงเจริญครับไอ้เตี้ยยิ้มแฉ่งก่อนกล่าว ทหารไม่ควรอยู่ว่างๆจะให้ทำอะไรอีกหรอเว้ยคราวนี้ผู้การเป็นคนตะโกนเองเชียวแหละแต่กริฟฟิตพ่นต่อโดยไม่พยายามสนใจกับเสียงนกเสียงกา ผมใคร่แนะนำให้เริ่มโครงการเข้าถึงประชาชนเพื่อตรึงการบุกรุกของฝ่ายคอมมิวนิสต์จะเอายังไงก็เอาผู้การทองสอดขึ้นแต่กูขอเมาก่อนละวะเราควรช่วยชาวบ้านพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือทำชิบหายมามากแล้วเสียงเดิมขัดจังหวะอีกกริฟฟิธค้อนก่อนพูดต่อโดยให้ทหารที่ว่างเวรยามช่วยราษฎรซ่อมรั้วโรงเรียนหรือสร้างศาลาให้ผู้โดยสารรถประจำทางมีที่นั่งรอเพื่อกันแดดกันฝนโอ้ไม่ว่างเว้ยเสียงผู้การทองตะโกนลั่นผมจะเป็นผู้ริเริ่มเองงั้นเชิญมึงบ้าไปคนเดียวเถอะ